ประเทศเกิดใหม่ทั้งหมดน่ะ มันก็คือไอ้เมืองพันเมืองของสยามนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นลาว ลาวนี่ก็มันเป็นพวกพลเมืองสยามหมดเลยไม่เป็นลาวเวียดนามกัมกัมพูชา เป็น ฟิลิปปินส์เป็น อินโดนีเซียอินโดนีเซียบุโรพุทโธใช่ไหม บุโรพุทโธ เอาไหนๆจะจบแล้ววันนี้จบไปเลยจะได้ จะได้เราจะได้มั่นใจว่าเออคำพูดสมชายอ่ะเฮ้ยมันถูกต้อง ผมบอกแล้วถ้าผมผมไม่รู้อะไรผมไม่พูดหรอกขี้เกียจ บุโรพุทโธเนี่ย เกิดจากที่เอ่อพระเจ้าสัญชัยอ่ะ นะพระเจ้าสัญชัยเนี่ยเป็นคนเป็นลูกเขยของ นครศรีธรรมราชนะ แล้วก็ไปสร้างไว้เอาตรงนี้ก็ได้อันเนี้ยพระพุทธรูปนี่นะ หรือว่าเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนอื่นๆที่ผมจะเอาไปไหนแล้วปะ เอาพระพุทธรูปนี้ก็ได้ง่ายดีเดี๋ยวผมค้างไว้ก่อนมรดกโลกแห่งเอเชียเห็นไหมนะจงน่าภูมิใจนะนี่มันคือมรดกที่เป็นของของพวกสยามมันสร้างไว้ว่ะเออ ที่ขึ้นมรดกโลกทั้งหมดเนี่ยเฮ้ยนี่มันเป็นฝีมือพวกบรรพบุรุษเราทั้งนั้นเลย เอาไหมชัดเจนใช่ไหมท่านเอกชัยมานะสวัสดิ์โอเค อะไรนะ แสดงว่าสยามต้องใช้คำหลายตัวในอักษร ใช่ไหมครับเอ้ยถูกถูกถูกโคตรเยอะเลยแหละผมถึงบอกไงเดี๋ยวไปนำพิสูจน์กันในศาลโลกไงผมถึงไม่ไม่ให้ดูให้ดูให้ให้พวกเราอะ ภูมิใจได้ ง่ายๆว่าเฮ้ย เฮ้ยสมชายแม่งมาถูกหมดเลยว่ะมันรู้รู้สัดส่วนบังคับพิมพ์มันมีหลายตัวมากที่เป็นตัวอักษรไทยอ่ะเออ เอาแค่ตรงนี้ก่อนไหมอ่ะเพื่อเพื่อที่เราจะให้เราเนี่ยตื่นตัวตื่นให้คนไทยเนี่ยได้ตื่นตัวตื่นรู้ในความรู้ของ ของบรรพบุรุษเราอ่ะของหลักฐานใหม่ๆอ่ะไอ้นี่แม่งสรุปเลยไอ้นี่คือบูโรพุทโธนะบูโรบูโดอะไรเนี่ยของเขาเนี่ยแต่นั่นก็คือบรมพุทโธที่บ้านเราเรียกเนี่ย นะอันนี้เอาแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียวผมว่าแม่งก็จอดแล้ว เนี่ยดูอย่างที่ฐานเนี่ยเห็นไหม เห็นยังว่ามันมีลักษณะเดียวกันเลยเห็นไหม มันเป็นลักษณะเดียวกันแป๊บหนึ่งนะ เห็นยัง นี่คือสัดส่วนบังคับพิมพ์ของสยาม นะเราจะได้ไม่คุยกันเยอะแต่วันข้างหน้าเราเราก็จะเฮเฮกันไป เนี่ย ระหว่างแขนไอ้ระหว่างคอกับคอ เห็นไหม เห็นยัง เออ แม่นะ อันนี้แค่ตัวเดียวนะ แค่ตัวเดียวนะยังเรายังต้องไปลุยกับมันอีกเยอะนะ นั่นแหละ ถึงบอกไงเนี่ยแค่ตัวเดียวที่ผมนำเสนอให้เพื่อนๆดูเนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจใช่ไหมเพื่อนๆว่ามันน่าสนใจใช่ไหม เนี่ยองศามันเนี่ยเห็นไหม ไหมแล้วมือก็หนีโค้งหายหนีไปให้ เอาดูนะไอ้เขมรมันอยากอะไรก็เอาลองดูดังนั้นเนี่ยเวลามันพูดอะไรเนี่ยประเทศมันไม่มีอย่างเดียวจบแล้วนะ แล้วเรานำพิสูจน์ได้ขนาดนี้เนี่ย แล้วมันไม่ใช่อารยธรรมบ้านเราได้ยังไงอ่ะ จริงมันมีเยอะมันมีหลายตัวมันมีเยอะมาก แล้วมันเป็นอักษรไทยทั้งนั้นเนี่ย อักษรแห่งสยามทั้งนั้นน่ะ นะแค่เมื่อกี้นี้ก็ก็คงพอที่จะเห็นกันแล้วอ่ะ วัดปรัมบานันเอออันนี้ก็ของเอ่ออินโดนีเซียอันนี้วัด เออหรือไปถ้ำอโลล่าไหมถ้ำอโลล่า ที่ผมบอกแล้วอ่ะเรามีอารยธรรมสูงกว่า ไหนวะเราไปดูภาพเราไม่ต้องไปสนใจในรายละเอียดเราแค่นำพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยนี่มันประเทศเรานี่มันพวกเรานี่มันของ สยามนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จบแล้ว ไม่ต้องรู้ละเอียดหรอกเราไปฟังไอ้พวก ไอ้พวกนักประวัติศาสตร์อะโอ้นี่เป็นสมัยไวษณพนิกายนี่เป็นสมัยฮินดูนี่เป็นสมัยตอนนั้นเรากำลังจะเปลี่ยนโอ้เยอะแยะแต่พอถามความจริงคืออะไรแม่งตอบไม่ได้ แม่งไม่รู้อ่ะ เสียเวลานะ แล้วเราเนี่ยทุกวันเนี่ยเราเราก็กลายเป็นแบบเราแม่งอพยพมาเว้ยอพยพมาจากอินโดนีเซียหรืออะไรอ่ะอ้าวไอ้ห่าบุโรพุทโธยังไหม เออบุโรพุทโธก็ยังเป็นสยามอยู่เลย เราอะโดนนักประวัติศาสตร์เรานี่แหละหลอกนะจะได้รู้ว่ามันเฮ้ยตกลงเนี่ยมันควรเป็นอะเป็นเขมรโบราณหรือมันควรจะเป็นอินเดียโบราณดี ผมว่าเพื่อนๆตอบผมได้แล้วนะเอออย่างนี้ก็ได้เนี่ยถ้ำอชันตา นี่ก็หนึ่งในมรดกโลกเหมือนกัน โอเคไปดูเลย มีทั้งนั้นแหละเนี่ยก็เห็นทั้งนั้นแหละ เนี่ย โบราณของบ้านเราทั้งนั้นเลยอารยธรรมบ้านเราทั้งนั้นเลย สยามมาสุดยอดไปครึ่งโลกที่ผมบอกอันนี้เห็นไหม นี่ก็ถ้ำอชันตาเห็นซอกรักแร้ไหมเนี่ย ไปแล้วอ่ะเขาขึ้นรูปอ่ะ มันเป็นอารยธรรม แม่มันจะเป็นอารยธรรมอินเดียได้ไงวะมันจะเป็นอารยธรรมประเทศอื่นไปได้ยังไงวะเนี่ย ดูการหนีเขาเรียกว่าการหนีของตัวหัวมันก็หนีตัวมันก็หนีเห็นไหม เออเนี่ยนี่ก็ใช่แขนข้างนี้มันก็มาแล้วเออ ทำไมจะไม่ใช่ อารยธรรมสยามทั้งนั้นนะ จะดูอะไรอ่ะนี่ก็ใช่ เขาจะมีเป็นภาพซ้ำๆให้เราเห็นน่ะเพียงแต่ว่าเราอ่ะจะดูออกหรือเปล่า เออเราจะดูออกป่ะนี่แค่นำพิสูจน์ตัวเดียวนะ เออตัวเดียวนี่ยังเรื่องเยอะเลยเห็นไหม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญผมบอกเพื่อนๆนะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก เพราะว่ามันจะไปลิงก์กับตัวอื่นด้วยมันจะไปสัมพันธ์กับ ส่วนอื่นๆด้วยไง มาไหนๆจะดูแล้วมาเอาให้มันจบ วันหลังเราจะพูดแล้วเราจะได้คุยภาษาเดียวกันเราจะได้เข้าใจแบบเดียวกันว่าเฮ้ยมันอารยธรรมสยามอะไรแบบเนี้ยเราจะได้ไม่ ไม่ไอ้นี่กัน เนี่ยอย่างเงี้ยก็เหมือนกันมันก็แท้ยันเงานั่นแหละนะ เห็นก็เห็นเราก็อธิบายได้เนี่ยแม้แต่รอยบิ่นรอยแตกอย่างเงี้ยมันก็ใช่อยู่ เนี่ยหรือแม้แต่รอยบิ่นที่มันจะหนี รอยบิ่นที่เขาแตกหายไปเนี่ย มันจะเป็นภาพซ้ำๆภาพซ้ำๆให้เราเห็น ให้เราเห็น เพียงแต่ว่าเราจะเห็นหรือไม่เห็นเท่านั้นแหละ เราจะรู้จริงหรือไม่รู้จริงในเรื่องที่เรารู้อ่ะ ไอ้รอยพวกนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เข้าไปแล้ว ให้ดูเส้นเหลืองๆมันไม่ใช่อารยธรรมอินเดียไม่สยามทั้งนั้นเลย สยามยิ่งใหญ่จะตายหาจงภูมิใจชาติเราเหอะนะ ผมถึงบอกผมก็ไม่รู้จะมีอะไรจะบอกเพื่อนๆได้เท่ากับความรู้ที่จะให้ เราเชื่อใครไม่ได้เลยนี่มันพวกบรรพบุรุษเราไปสร้างไว้ทั้งนั้นเลย เนี่ย ทั้งนั้นเลย เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยรอยโค้งเนี่ยเห็นไหมเงาอ่ะแม้แต่เงาอ่ะ ตายแล้ว เนี่ยผมก็เปิดดูให้เพื่อนดูสดๆเนี่ยแหละจะได้ว่าเข้าใจว่าเออเราจะได้รู้เหมือนกันว่า ดูรอยบิ่นมันได้เห็นป่ะ มันไปในแนวเดียวกันเลยอ่ะนั่นน่ะ นะ นี่คืออารยธรรมสยาม พวกเนี้ยมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ไปอย่างอื่นก็ไม่ได้ <coughs> พอเรานำพิสูจน์ได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ มันจะไปเป็นของชาติไหนอ่ะ อินเดียไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าเราผมบอกแล้วว่าอินเดียไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าเรา อินเดียเป็นจังหวัดหนึ่งหนึ่งของสยามเท่านั้น เออ เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็ทับอชันตานะ เนี่ยสมมุติเราเห็นรูปเนี้ยเนี่ย อารยธรรมอินเดียไงนี่มันอารยธรรมสยาม เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยอารยธรรมสยามทั้งนั้นเลย เนี่ยเงาอ่ะดูเงาก็รู้ เนี่ยรอยจิกเนี่ย นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ พวกสยามไม่ทำไว้ เห็นไหมอาจจะไม่ได้คุยกับเพื่อนๆนะจะนำพิสูจน์ไปให้มันจบๆ นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ยโค้งเห็นโค้งนี่ไหมเนี่ยโค้งอ่ะ เห็นยัง นี่คือสัดส่วนบังคับพิมพ์ของสยาม ดูการหนีเนี่ยดูการหนีตัวดูการหนี มันมันมันหักมุมมันก็หักมุมไปด้วยเห็นไหมนั่นน่ะข้างบนนั่นน่ะ มันหักมันก็หักไปด้วยให้สมชายเห็นไง ให้ผมนำพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นว่าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันใช่เว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ นะถ้าไม่ใช่เพื่อนก็คงด่าผมแล้วล่ะนะแต่ผมก็ไม่ได้อ่านนะก็ต้องขออภัย นะ อะไรนะหากติดตามไปเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจว่ามาตรฐานพระเครื่องนั้นมีอยู่จริงเพราะมันใช้มาตรฐานตัวเดียวกันกับสถาปัตยกรรมต่างๆใช้สัดส่วนบังคับพิมพ์อันเดียวกันโอเคถูกต้อง มันมีส่วนสัมพันธ์กันไปหมดนะ ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าการนำพิสูจน์มันไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่าบางครั้งอ่ะเราก็ต้องเคารพความจริงอ่ะเนี่ยแม้แต่แสงมันเข้ามานะเงามันไปปรากฏเห็นไหมที่เราเรียกว่ามันแท้ยันเงาอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่าแต่ผมอะรู้เข้าใจเนี่ย มันแท้ยันเงาเห็นไหม มันแท้ยันเงาไง มันก็ลงไปโบ๊ะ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  ผมถึงบอกว่า จริงๆอ่ะความรู้อ่ะมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะเพียงแต่ว่าเราอ่ะต้องเรียนรู้ ข้อเท็จจริงเรียนรู้ความจริงให้ได้แล้วเราก็ ใช้ความจริงนั้นให้มันถูกต้องนะเราเราจะได้เคารพความจริงได้ซึ่งกันและกันไง เราเราจะได้ไม่ไม่มาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่ถูกต้องมันก็คือไม่ถูกต้องอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าสูญเสียความถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ก็ดีหรืออะไรก็ดีนะ ขอบคุณท่านพงศิริประสานศักดิ์นะท่านได้เข้ามาเรียนแล้วได้เข้าได้เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแล้วทุกคนอ่ะมันถ้าเราเรียนรู้ถูกทางเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปกันได้เองอ่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรมันจะ จะยังไงก็แล้วแต่ขอให้เคารพความจริงกันไว้อะแล้วเราก็จะเข้าใจได้เองนะอืม เนี่ยอารยธรรมสยามทั้งนั้นไม่ไม่มีอารยธรรมอื่นเลยแม้แต่ในอินเดียถ้าอินเดียยิ่งใหญ่ อินเดียตอนนี้ใช้ภาษาไทยปะล่ะใช้ตัวอักษรไทยปะล่ะ มันไม่ใช้ เออในเขมรมันใช้ตัวอักษรไทยหรือเปล่าล่ะมันก็ไม่ได้ใช้นะ เออดังนั้นเนี่ยอารยธรรมเหล่านี้จะไปเป็นของเขมรได้ไงมึงเอาตัวอักษรกูไปใส่ทำมะเขืออะไรล่ะ เออแล้วคนบรรพบุรุษเราฉลาดอะเห็นไหม เขาเอาตัวอักษรเราไปไว้ทุกกระเบียดนิ้วเลยอะผมใช้คำว่าทุกอนูของ ของ ของสิ่งที่เขาทำไว้อะเออเขาเอาไปใส่ไว้ให้เราเห็นนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าอย่าว่าแต่ ขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะแม้แต่พระเครื่องหรืออะไรเนี่ยผมก็มองเห็นนะ นะที่ผมบอกว่าผมนำพิสูจน์ได้เป็นล้านล้านหน่วยอะ เออนั่นแหละ เวลาเรามองไปปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นแล้วเราเห็นหมดเลยว่ามันคืออะไรอะไรยังไงเนี่ยเราเห็นหมดเลยเรารู้เลย เราเข้าใจได้เลย เออ แล้วทีนี้ อารยธรรมพวกนี้มันก็ส่งถ่ายทอดต่อเนื่องมา มาถึงในปัจจุบันนั่นแหละที่เราเราได้ได้เป็นคนไทยเนี่ยก็คืออย่างน้อยตัวอักษรที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยเราใช้อยู่ในปัจจุบันนะเป็นชาติเดียวที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน เนี่ยอย่างการแตกของหม้อที่อธิบายไปแล้วมันชัดเจนจนไม่รู้จะชัดเจนยังไง นะนี่หม้อเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จะได้เข้าใจว่าการปรากฏตัวของมันเห็นไหมมันหักตัวมันก็หักหนีกันไปเลย มันก็หักหนีกันไป มันก็บิ่นตามตามตัวมันไปเห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอักษรไทยที่มันแตกตาม ตามตัวของมันที่มันบิ่นน่ะมันก็จะแตกตามตัวของมันเราก็จะสามารถนำพิสูจน์ได้ทุกอนูของมันที่มันที่มันเป็นน่ะ นะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าอะไรข้างหน้าแล้วเราเราไม่รู้แล้วล่ะว่าประวัติศาสตร์ใครแม่งจะไปจัดการกันยังไงใน ในอนาคตอ่ะแต่เรารู้แล้วล่ะว่าเออเรามาถูกทางแล้ว นะไอ้พวกนี้ก็ตัวแตกเหมือนกันนะมันก็ใช้ได้เหมือนกัน มันมีแนวรับของมันเหมือนกัน อันเนี้ยมันก็มีแนวรับของมันเหมือนกัน แต่จริงๆมันมีอีกอีกบางอีกตัวหนึ่งที่มันมันเป็นอย่างนั้น นี่เห็นไหมการแตกบิ่นของมันอ่ะ มันจะไปตามไอ้นี่ของมันเลย ตามลักษณะของการวิ่งของ เส้นของมันไป <coughs> ดังนั้นสมเด็จจึงไม่ยากถ้าเรา เราเราเราจะดูกันง่ายๆอย่างพระองค์เนี้ยที่ที่มีปัญหากันเมื่อเนี่ย นะองค์นี้เนี่ยมันก็ไม่ยากที่เราเราจะดูเห็นหรือยังว่ามันมีรอยอะไรอยู่ รอยจิกของมันที่เส้นซุ้มถูกไหม เมื่อเรามองพระสมเด็จเนี่ยเราต้องมองแล้วว่าเราเห็นอะไรบ้าง นะ อย่างน้อยเราต้องเห็นอะไร มันมีรอยจิกข้างซุ้มใช่ไหม ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวนะ นี่คืออะไร เห็นยัง หรือว่าตรงนี้มันคืออะไร เห็นแหลมๆมันไหม ผมพยายามจะอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยให้ให้เข้าใจอ่ะแต่มันไม่เข้าใจก็แล้วแต่ แล้วก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงก็แล้วแต่ เวลาเราขยายดูเราเห็นไหมว่ามันมันมีอะไรเนี่ย มันมีร่องรอยอะไรเนี่ยเห็นไหมแหลมไหมแหลมไหม มันเข้ามาได้ไหม มันเข้ามาได้ไหม แล้วมันออกไปได้ไหมมันมีส่วนลับมันไหม มันมีส่วนลับมันเห็นไหม มันมีส่วนลับด้านข้างมันอยู่ใช่ไหม มันมีความโค้งที่มันอาจจะไม่เห็นรอยจิกคมแต่ว่ามันเห็นอยู่ว่ามันมีอยู่จริงใช่ไหม เหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเราต้องเคารพมันเราต้องเคารพความเป็นจริง นะ ตรงนี้เราก็เห็นเนี่ยมันมีร่องรอยของมันอยู่เนี่ยมันมีร่องรอยปลายซุ้มของมันแทงออกมาเนี่ย ไม่เห็นเหรอ มันอยู่ตรงนั้นแหละมันมีจุดสุดปลายของมันอยู่นั่นแล้วเห็นไหมมันเลี้ยวตามกันไปอ่ะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษเราได้ถ่ายทอดกันเอาไว้ เมื่อเราจะตัดสินอะไรจะตัดสินยังไงเนี่ยเราก็ควรวางอยู่บนข้อเท็จจริงด้วย ถ้ามันไม่ได้วางอยู่บนข้อเท็จจริงอ่ะ มันก็ทะเลาะกันมันก็ตะแบงใส่กันอยู่อย่างนั้น มันก็จะมันก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันก็เคารพกันไม่ได้ไงในเรื่องของ ความเคารพซึ่งกันและกันอ่ะมันก็ไม่มี เนี่ย ดูอย่าง รอยเสี้ยววงเดือนนี่เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะ ผมได้ให้ดูแล้วแล้วผมก็พยายามจะอธิบายแล้ว แต่จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่ท่าน รอยที่มันแตกอยู่ข้างนั้นเห็นไหมมันเป็นส่วนเดียวกัน อันนี้มันเป็นเรื่องของกรรมวิธีในการผลิตและกระบวนการผลิตซึ่งมันซับซ้อน นะแต่ก็ให้เพื่อนๆรู้ว่าคำตัดสินน่ะ เวลาเราจะตัดสินพระหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องให้ความยุติธรรมกับเจ้าของพระด้วยให้ความยุติธรรมกับทุกคนด้วย ว่าเออเราได้ตัดสินเราได้ใช้วิจารณญาณถูกต้องแล้วนะ ในการที่เราให้คำตอบนั้นนะอย่าตะแบงเพราะถ้าตะแบงมามันจะทะเลาะกัน แล้วจะให้ทำยังไงในเมื่อ เราก็ต้องเลือกอยู่บนความถูกต้องแต่ถ้าถูกต้องแล้วมันไม่ถูกใจ มันก็แล้วแต่นะ อย่างผมเนี่ยผมก็ต้องรักษาความถูกต้องไว้ก่อน ส่วนอื่นผมไม่รู้หรอกว่ามันจะยังไง ตามที่เห็นน่ะนะ ตามที่เห็นผมก็จะอธิบายตามตามที่ผมเห็น ที่ผมบอกว่าไอ้ฐานแต่ละฐานเนี่ยมันมันไม่เป็นเส้นตรงนะจำได้ไหม เออ ทำไมผมบอกอย่างนั้น ทำไมผมบอกว่าเวลาเราดูฐานพระ มันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะ เห็นยัง มันไม่ได้เป็นเส้นตรงหรอก เออ บางครั้งเรามีความรู้อ่ะแล้วเราก็ต้องใช้ความรู้ให้มันถูกต้องด้วยนะผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนฝากลูกศิษย์ผมประจำอยู่แล้ว ถ้าเราจะทะเลาะกันเนี่ยมันจะทะเลาะกันอยู่เรื่องเดียวก็เรื่องของความไม่ถูกต้องอ่ะความที่ ตะแบงอ่ะนะ แล้วเรา เราไม่ยุติธรรมอ่ะถ้าเราไม่เราเป็นคนที่ไม่ยุติธรรมนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราใช้ความเชื่อ นะไม่ว่าคุณจะจบด็อกเตอร์หรืออะไรอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้นะ ความรู้มันก็ไปต่อไม่ได้แล้วคุณยังจะมายึดดีถือดีว่าตัวเองถูกอ่ะ เหมือนกับที่ผมไปทะเลาะกันนะประวัติศาสตร์มันเยอะแยะมากเลย นะ ทะเลาะจนท้ออ่ะผมเลิกผมเลิกทะเลาะไปเป็น สิบปีเลยนะ เออ แล้วก็ไม่อยากไม่อยากอ่ะคือไม่ใช่ว่าเรา สมัยก่อนเนี่ยเราเราจะต้องให้พวกเขารู้และให้เขาเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ให้เขาเปลี่ยนแปลงความรู้เขาให้มันถูกต้องเรานำเสนอในสิ่งที่มันถูกต้องเราสามารถนำพิสูจน์ได้ขนาดเนี้ยมันไม่ฟังอ่ะ เออเมื่อมันไม่ฟังเนี่ยพอมีโซเชียลเนี่ยผมก็บอกให้โซเชียลให้เพื่อนๆฟังว่าเฮ้ยตัวอักษรไทยเนี่ยแม่งมาตั้งแต่ <laughs> มาห้าพันปีหกพันปีแล้วทั้งๆที่ไอ้หม้อเนี่ยมันเพิ่งค้นพบใหม่ กำลังขุดค้นกันเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะท่านพิเชษก็เพิ่งถ่ายรูปมาให้ผม ผมก็นำพิสูจน์ให้เห็นแล้วไงว่ามันมีอยู่จริงแล้วเพื่อนๆถ้าเห็นว่าเฮ้ยแม่งมีอยู่จริงจริงด้วยจงเคารพความจริงเราไม่ได้เริ่มต้นหนึ่งแปดสองหก เออ เรายิ่งใหญ่อะเมืองพันเมืองอะที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้ไปตีเอาเมืองเขาด้วยนะมันเป็นขยายเมืองขยายเมือง พระนางจามเทวีขยายขึ้นไปหริภุญชัยพระเจ้าสัญชัยขยายไปที่บนเกาะชวาเป็นเมืองเจ้าเมืองคนแรกบนเกาะชวา แต่น้อมรับอยู่ในพระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์แห่งฟูนันฟูนันน่ะคือสยามทุกเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล้วนี่ก็คือหลักฐานคนแม่งจะบอกว่าไอ้เหี้ยสมชายแม่งไม่เคยเอาหลักฐานไม่เคยเอาพระแท้มาให้ดูไม่เคยอะไร ก็แต่ละอย่างเนี่ยที่เราเจอเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยพระแต่ละองค์มันก็ไม่เหมือนกันเลยมึงจะให้กูอธิบายเนื้อพิมพ์ความเก่ามันอธิบายไม่ได้ เราต้องไปดูเรื่องของขบวนการผลิตและการรับมอบอำนาจ เขาได้รับมอบอำนาจมาถูกต้องไหมเขาใช้วิชาถูกต้องไหม และเราก็ต้องเรียนตามวิชาที่เขาใช้ให้มันถูกต้องและเมื่อเรานำมาใช้วิชาของเขาเนี่ยในการอธิบายหรือพิสูจน์อะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องใช้ข้อเท็จจริงที่มันถูกต้องด้วยนะ เราถึงจะไม่ทำให้คนหลงทางไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่เรื่องประวัติศาสตร์หรือพระเครื่องนะ เราจะได้เคารพกันได้ทุกคนจะได้เคารพความจริงกันได้นะผมถึงบอกไม่ต้องเคารพผมหรอกเออ ใครแม่งจะชอบผมเกลียดผมก็ช่างหัวหาแต่ว่านี่คือความจริงแล้วที่เราทุกคนจะต้องเคารพมัน สยามมีอาณาจักรเป็นจักรวรรดิมีเมืองพันเมือง อินเดียก็เป็นจังหวัดของสยามอินเดียมันเพิ่งเกิดใหม่ นะประเทศที่เกิดใหม่ใต้อุษาคเนย์ไปอินเดียจดฟิลิปปินส์เนี่ย วันหลังเวลาเราจะเล่าอะไรให้ใครฟังอ่ะนะเราจะได้ภูมิใจ นะเราจะได้ไม่ตกเป็นขี้ปากเป็นอะไรของใคร เราเป็นหนึ่งนอกจากเราจะไม่ได้เป็นเสียเอกราชแล้วเรายังเป็น ประเทศดั้งเดิมแต่ก่อนการอย่างน้อยมีตัวตนเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว นะ หันสาวรมันอีสานวรมันลุทละวรมันอินทละวรมัน พวกเนี้ยนะมเหนทละวรมันลุทละวรมัน หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นพวกเขาเป็นพวกสยามพวกท่านเป็นบรรพบุรุษของสยามทั้งนั้น นะเออ ประเทศเกิดใหม่เนี่ยทั้งหมดน่ะ ในอาเซียนก็ดีใต้อุษาคเนย์รวมอินเดียไว้ด้วยเออผมรวมอินเดียด้วยเออ เราไม่ได้นี่อินเดียก็ของเรา เราเสียเยอะนะ และเราก็ยังจะเสียเกาะกง เราจะเสียเกาะกูดอีกเหรอ เราเสียเราเสียเขาพระวิหารไปแล้วนะเออเขาพระวิหารก็มีนะเออสิ่งที่ท่านเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นโครงสร้างอารยธรรมสยามหมดเลย แล้วจะให้ผมทำยังไงผมก็ต้องพูดความจริงเผื่อทหารจะได้ยินนะ ว่าไอ้นักประวัติศาสตร์บ้านเรามันยำยำปราสาทพระวิหารเราไว้ยังไงนักการเมืองบ้านเรามัน บิดผิวจนเราเสียปราสาทพระวิหารไปได้ยังไง รวมถึงไอ้พวกฝรั่งเศสก็ดีอังกฤษก็ดีมันมาแบ่งแยกสยามออกเป็นเสี่ยงๆได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่าพวกเราอะไม่รู้จัก บรรพบุรุษตัวเองไม่รู้ประวัติศาสตร์ชาติตัวเองที่ถูกต้อง แม่งยังอพยพกันมาจากเขาอันตรงอันไตกันอยู่เลยประสาทแดกแล้วนะยังอพยพมาจากอินโดนีเซียโดยไม่ได้ดูว่าพระเจ้าสัญชัยย้ายไปจากนครศรีธรรมราชไม่ได้ดูเลยว่าบุโรพุทโธมันเป็นอารยธรรมสยามคนอินโดนีเซียมันแยกประเทศออกไปเป็นอิสลามแล้วมันจะไปสร้างอารยธรรมที่เป็นพุทธได้ยังไง เออ แม่งไม่รู้อะไรรู้ละเอียดแต่ไม่รู้ความจริงว่ามันคืออะไรและนำพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าการเป็นสยามจะพิสูจน์ยังไง เจอหลุมศพก็ไม่รู้ว่าเป็นหลุมใครแม่งมาตายอยู่ตรงนี้ ถูกไหมเออ มันคงไม่ปลิวลมไม่พายุพัดมาเฮอริเคนห่อมาตายอยู่ในประเทศไทยหรอก มันก็ต้องเป็นคนสยามดิแต่ทีนี้เราจะไปสืบทอดสืบโครงกระดูกได้ไงมันร้อยพ่อพันแม่มึงจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ มึงจะไปดูเผ่าไหนอ่ะ อ่ะแล้วภาษาสยามพูดอะไรผมก็เจอวันนี้เมื่อวานก็ อ้าวสยามมีชนร้อยเผ่ามึงจะฟังเผ่าไหนพูดอ่ะ เฮ้ยมึงตอบไม่ตรงคำถามมึงไม่รู้ความจริงนะหากเล่ามึงถึงถามแบบ <laughs> ไม่ฉลาดแบบนี้ไง นะเพื่อนๆก็ต้องดูแนวการตอบให้ดีเพราะเรามีเมืองพันเมือง วัฒนธรรมเราหลากหลายอารยธรรมเราก็หลากหลายอย่าไปแบ่งว่าโอ๊ยมอญเมินอะไรเงี้ย สยามทั้งนั้นเรามีกษัตริย์เป็นสยามมาโดยตลอด เพราะเราใช้ตัวอักษรสยามมาตลอดแล้วมึงจะเป็นพวกไหนอ่ะ เออ วันนี้เราเป็นคนสยามเป็นคนไทยอ่ะเราก็ใช้ตัวอักษรไทยพ่อแม่เราก็เป็นคนไทยถึงแม้จะเป็นเชื้อสายมอญเชื้อสายลาวเชื้อสายอะไรก็แล้วแต่ เป็นพวกสยามมาก่อนทั้งนั้นนะ ผมถึงส่งส่งข่าวนี้ไปให้อ่ะนะเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลเราพวก พวกเดียวกันทั้งนั้นเลย นะ อืม จะอาจจะต่างชาติต่างศาสนาหรือว่ามันจะเอาพรมแดนมาขีดขั้นกั้นกลางไว้ทำให้เราเป็นคนชาติอื่นแต่พื้นเพแล้วเราคือ สยามพันเมืองนะ เออ รอบหน้ามาที่ไปของบุโรพุทโธได้ไหมครับอาจารย์โอ้ยไปตามหาอ่านเองเลยผมคุมภาพใหญ่เออผมคุมภาพใหญ่ นะผมคุมภาพใหญ่ ท่านอย่าตามมาขอบคุณสำหรับความรู้ที่เป็นประโยชน์กับลูกหลานไทยครับนะผมว่าวันนี้ เราพึ่งนักประวัติศาสตร์นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะสาขาวิชาใดอ่ะไม่ได้เลยนะ เออผมไปพบมาหมดแล้วนะผมไปเจอมาเยอะนะเจอมาเยอะโดนมาแยะโดนแม่งด่าทุกสาขาวิชาแต่ผมสามารถใช้ความรู้ผมทุกสาขาวิชาเข้ามาสอดคล้องกันได้ จริงๆอ่ะมันต้องเห็นภาพรวมใหญ่ก่อนแล้วมึงค่อยไปเรียนเรื่องย่อยมึงจะไปศาสนาโบราณก็ไปจะไปเป็น อารยธรรมไปชนชาติโบราณอะไรมึงก็ค่อยๆแยกไป แต่มึงต้องรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสยามมาก่อนแล้วมึงค่อยแยกไปเป็นศาสนานู้นศาสนานี้อันนี้ไม่ไม่ว่ากันแต่ว่าโอ้โหแม่งรู้ละเอียดสุดท้ายแม่งตีเข้าเขมรโบราณตีเข้าอินเดีย ตายแล้วมึง นะอินเดียประเทศเกิดใหม่เขมรไม่มีประเทศ กัมพูชาเป็นประเทศเกิดใหม่ เวียดนามประเทศเกิดใหม่ไม่เคยมีกษัตริย์ทั้งนั้น มีสยามหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีกษัตริย์แล้วก็มีบันทึกอยู่ในที่จีน แค่นี้เองจบประวัติศาสตร์ชาติไทย <laughs> ห้าพันปีพอไหมพอใจไหมหรือวันหลังใครอยากให้ผมทำอะไร พูดอะไรอีกเนี่ยผมก็พูดอยู่อย่างนี้แหละ ผมก็นำพิสูจน์ได้ของผมอยู่อย่างนี้แหละมึงจะเอาไงอ่ะ มึงเลี่ยงเลี่ยงสมชายไม่ได้หรอก ความรู้มันเป็นแบบนี้นะครอบคลุมเมืองพันเมืองได้ อะไรที่อยู่ในเมืองพันเมืองเป็นอารยธรรมโบราณน่ะ สยามเขาสร้างไว้นะช่างช่างเขาไปด้วยไปกับเจ้าเมืองอ่ะเมืองไหนเป็นของสยามช่างมันอยู่ด้วยเออมันมีช่างสิบหมู่เดินทางไปด้วยไปเปิดเมืองใหม่ไป แค่นี้แหละจบ นะเออโอเควันนี้ คนดูอาจจะน้อยไป <laughs> ก็ไม่เป็นไรมากน้อยไม่เป็นไรนะถือว่าก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคน ที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคุณจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ชาติไทย ในทางที่ถูกต้องนะด้วยกันถึงจะน้อยแต่เราก็จะเป็นกำลังให้กันและกันเพราะเรารู้ความจริงแล้วนะโอเค พูดมานานแล้ว รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆวันนี้ก็ขอยุติรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีครับสวัสดีครับ